มาสวยงามกันต่อนะคะ ปิดท้ายที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ท่านทททจังหวัดตากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องเที่ยวสวนดอกไม้สวยๆในพื้นที่อำเภอพบพระกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสวนดอกไม้ที่นี่จะสวยสดงดงามขนาดไหนค่ะ ทางด้านของนางสาวธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานตากค่ะ ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวเมืองตาก ท่านจะได้พบกับสวนดอกไม้ที่สวยงามนะคะ ไร่ตามตะวันค่ะ หรือว่าสวนอาม่านั่นเองนะคะ มิติใหม่ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นทุ่งดอกทานตะวันที่สวยมาก บางคนบอกว่าอยากถ่ายกับทุ่งดอกทานตะวัน ไม่ต้องไปถึงลพบุรี
ครับ
ไปอำเภอพบพระจังหวัดตากก็มีทุ่งทานตะวันแบบนี้ให้ได้ถ่ายรูปเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีแต่ดอกทานตะวัน ยังมีดอกเสี้ยนฝรั่ง ดอกหงอนไก่ ดอกคอสมอสที่จะเบ่งบานรอรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลนี้ตั้งแต่ปีนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ มกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ ตรงนี้เข้าฟรีนะคุณผู้ชมตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยงามแน่นอนไปกันได้ค่ะ ที่อำเภออุ้มผางนะคะ อำเภอพบพระ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกันได้นะคะ